คิดบวกเข้าไว้ เดี๋ยวก็หายประโยคเนี้ยไม่ใช่คำตอบของซึมเศร้านะคือหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดว่าเวลามีปัญหาอะไรให้คิดบวกเข้าไว้เดี๋ยวปัญหาก็หายแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้นครับคือซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้เกิดจากการคิดลบหรือเพราะว่าคนคนนั้นไม่พยายามแต่มันเป็นเรื่องของสมองเนี่ยล้วนๆคือมันมีงานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยยืนยันตรงกันว่าสมองของคนที่ซึมเศร้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีสำคัญหลายตัวเช่นเซโรโทนินโดปามีนแล้วก็นอร์เอพิเนฟรินซึ่งเกี่ยวข้องกับทั้งอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็แรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆโดยตรงพูดง่ายๆก็คือสมองเนี่ยไม่รับคำสั่งคิดดีแบบที่เราบอกกันนั่นแหละครับบางคนเนี่ยมีเรื่องดีๆอยู่รอบตัวแต่คนที่มีปัญหาพวกโรคเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่างเปล่าบางคนก็พยายามลุกขึ้นสู้ทุกวันแต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีแรงจะทำอะไรแม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยใจอยากจะไปต่อแต่สมองเนี่ยมันไม่ขยับตามเพราะว่านี่คือความไม่สมดุลทางชีวภาพทางสารเคมีในสมองอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องใจอ่อนไม่ใช่เรื่องคิดมากแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าคนคนนั้นไม่เข้มแข็งนะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยอย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ยต้องใช้ยาเพราะว่าอินซูลินในร่างกายมีปัญหาเช่นเดียวกันคือเรื่องของซึมเศร้าเนี่ยจะใช้แค่กำลังใจอย่างเดียวแล้วหวังว่าจะดีขึ้นเนี่ยมันไม่พอฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าไปด่วนตัดสินใครว่าคนคนนั้นคิดมากหรือว่าอ่อนแอเลยซึมเศร้าคือบางทีเนี่ยเราแค่ฟังคนคนนั้นโดยไม่รีบปลอบไม่รีบแก้เนี่ยก็ช่วยได้มากกว่าที่คิดครับ